สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องประโยคที่ใช้ในการสื่อสารทบทวนนะคะเด็กๆ ประโยคที่ใช้ในการสื่อสารเนี่ยจะมีทั้งหมด 6 ประโยคนะคะ เด็กๆยังไม่ลืมใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลย เรามาเริ่มเรียนกันดีกว่าค่ะ พิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าเป็นประโยคลักษณะใด คุณครูจะมีข้อความมาให้นักเรียนนะคะ แล้วให้นักเรียนลองทายดูซิว่าเป็นประโยคอะไร เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูข้อความแรกกันเลยค่ะ ฉันอยากกินเค้กฝอยทอง เด็กๆคะ ลองทายดูซิว่า ฉันอยากกินเค้กฝอยทองเป็นประโยคอะไร เป็น ประโยคแสดงความต้องการเก่งมากๆเลยค่ะ เพราะมีคำว่า อยากอยู่ในประโยคเก่งมากๆเลย แล้วข้อความนี้นะคะ อย่าวิ่งเล่นในห้องเรียนเป็นประโยคอะไรเอ่ย อย่าวิ่งเล่นในห้องเรียนเป็น ประโยคคำสั่งเก่งมากๆเลยค่ะ เพราะมีคำว่า อย่าอยู่ในประโยค แล้วข้อความนี้ล่ะคะ มาวินจะไปที่ไหนเป็นประโยคอะไรเอ่ย มาวินจะไปที่ไหนเป็น ประโยคคำถามเก่งมากๆเลยค่ะ เพราะมีคำว่าที่ไหนอยู่ในประโยคเก่งมากๆเลย ข้อความนี้ล่ะคะ ธิดาไม่ได้ไปซื้อของเป็นประโยคอะไรคะ ธิดาไม่ได้ไปซื้อของเป็นประโยคปฏิเสธเก่งมากๆเลย เพราะมีคำว่าไม่ได้อยู่ในประโยค ต่อมาข้อความนี้ค่ะ พ่อค้าขายผลไม้เป็นประโยคอะไรคะ พ่อค้าขายผลไม้เป็นประโยคบอกเล่าเก่งมากๆเลยค่ะ เพราะบอกว่าพ่อค้าคนนี้เนี่ยขายผลไม้อยู่ และข้อความสุดท้ายคือ ช่วยตัดกระดาษให้ฉันหน่อยเป็นประโยคอะไรคะเด็กๆ เป็น ประโยคขอร้อง เพราะว่ามีคำว่า ช่วยอยู่ในประโยคเก่งมากๆเลย ทั้ง 6 ข้อความนี้เด็กๆตอบถูกทุกคนใช่ไหมเอ่ยปรบมือให้ตัวเองหน่อย เราจะมาทบทวนประโยคบอกเล่านะคะ นกกำลังจิกหนอน มีลักษณะเป็นการบอกกล่าว บอกเล่าเหตุการณ์ เรื่องราว ประโยคบอกเล่านะคะ จะเป็นการบอกว่าเราไปทำอะไรที่ไหน ไปเที่ยวที่ไหนมา ไปกินอะไรมา เพื่อที่จะให้เนี่ยผู้ฟังเนี่ยได้รับรู้ว่าเราไปทำอะไรมานะคะ ต่อมานะคะ ประโยคคำถาม ใครทำแก้วแตก มีลักษณะเป็นการซักถามที่ต้องการคำตอบนะคะ มักจะมีคำว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร ทำไม อยู่ในประโยคนะคะ ต่อมานะคะ ประโยคปฏิเสธ แจนไม่ได้แอบเล่นโทรศัพท์ มีลักษณะไม่ยอมรับข้อเสนอหรือข้อตกลงต่างๆนะคะ มักจะมีคำว่า ไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่อยู่ในประโยคนะคะ ต่อมาประโยคคำสั่ง ห้ามกินอาหารในห้องเรียน มีลักษณะบอกให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านได้ปฏิบัติตาม มักจะมีคำว่า จง อย่า ห้าม อยู่ในประโยคนะคะ ต่อมานะคะ ประโยคแสดงความต้องการ ฉันต้องการดินสอแท่งใหม่ มีลักษณะบอกถึงความต้องการ ความอยากได้ ความอยากเป็น มักจะมีคำว่า อยาก ต้องการ ปรารถนา ประสงค์ อยู่ในประโยคนะคะ และสุดท้ายค่ะ ประโยคขอร้อง กรุณาทิ้งขยะให้ลงถัง มีลักษณะขอร้องให้ผู้ฟังทำสิ่งต่างๆให้ตามที่ต้องการนะคะ มักจะมีคำว่า ช่วย โปรด กรุณาอยู่ในประโยคนะคะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำด้วยนะคะ ให้นักเรียนอ่านประโยคและจำแนกประโยคตามที่กำหนดให้นะคะกอไก่ประโยคบอกเล่า ขอไข่ประโยคปฏิเสธ คอควายประโยคคำถาม งองูประโยคคำสั่ง จอจานประโยคขอร้อง ชอช้างประโยคแสดงความต้องการ คุณครูจะมีข้อความมาให้ทั้งหมด 6 ข้อความนะคะ ให้นักเรียนอ่านข้อความและเอาตัวพยัญชนะข้างหน้าของประโยคเนี่ยมาใส่ลงในข้อนั้นๆ เรามาดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะ เธอพบซันซันที่ไหน เป็นประโยคอะไรคะเด็กๆ เธอพบซันซันที่ไหนเป็นประโยค คำถามเก่งมากๆเลยค่ะ คือคอควาย ประโยคคำถาม เธอพบซันซันที่ไหน ประโยคนี้มีคำว่าที่ไหน จึงกลายเป็นประโยคคำถามเก่งมากๆเลย ต่อมาข้อที่ 2 มินนี่อยากกินชีสเค้ก เป็นประโยคอะไรคะเด็กๆ เป็น ประโยคแสดงความต้องการเก่งมากๆเลยค่ะเพราะมีคำว่า อยากอยู่ในประโยค ต่อมาข้อที่3อย่าทิ้งขยะเลอะเทอะเป็นประโยคอะไรคะ เป็น ประโยคคำสั่งคืององูเพราะมีคำว่า อย่าอยู่ในประโยคเก่งมากๆเลยค่ะข้อที่4ไฟกำลังไหม้ตลาดเป็นประโยคอะไรคะ เป็น ประโยคบอกเล่าเก่งมากๆเลยค่ะข้อกอไก่ต่อมาข้อที่5ช่วยลบกระดานให้ฉันหน่อยเป็นประโยคอะไรคะ เป็น ประโยคขอร้องเก่งมากๆเลยค่ะเพราะมีคำว่าช่วยอยู่ในประโยคและข้อสุดท้ายข้อที่6พลอยใสไม่ได้เปิดพัดลมทิ้งไว้เป็นประโยคอะไรคะ เป็นประโยคปฏิเสธข้อขอไข่เพราะมีคำว่าไม่ได้อยู่ในประโยคเก่งมากๆเลยทั้ง6ข้อนี้เด็กๆตอบถูกทุกคนใช่ไหมคะปรบมือให้ตัวเองหน่อย วันนี้คุณครูก็มีการบ้านให้นักเรียนทำด้วยนะคะให้นักเรียนทำการบ้านในแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้าที่75นะคะเสร็จแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปและส่งไลน์ส่วนตัวมาให้ครูนะคะวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านมาส่งด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ